อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว
เตรียมตัวลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ออกมาบอกอย่างตรงๆแล้วนะคะ ว่ากรมควบคุมโรคเผยว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบหก เนี่ยนะคะ เขายอมรับแล้วไม่ใช่ยอมรับเขาเขาเขาออกมาบอกค่ะว่า เอ ที เค ผลบวกเนี่ย รักษาแบบผู้ป่วยนอกมี หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะคะ ที่ผ่านมามันไม่ได้เคยอัปเดตรายวันที่เราเคยคุยกันนะว่าที่ อาจารย์ท่านต่างๆเขาก็บอกว่ามันอาจจะถึงวันละ ห้าหมื่น นู่นนี่นั่น แต่เราก็เอ๊ะมันเราเห็นข่าวมันพันกว่า สองพัน เพราะฉะนั้นนะคะนั่นคือรักษาในเข้าระบบโรงพยาบาล แต่ตอนนี้มันออกมาแล้วนะคะคุณผู้ฟังแสนกว่าในเจ็ดวัน ต่อให้ได้เท่านี้จริงๆ นั่นก็แปลว่าเฉลี่ยวันละ สองหมื่น กว่า ที่ตรวจ เอ ที เค แล้วเจอเป็นบวกนะคะ ถือว่าไม่ได้น้อย ถ้าเป็นไปได้ ยังคง ตั้งการ์ดให้ตัวเองให้ดีก่อนนะคะ การถอดหน้ากากไม่ใช่สิ่งที่ผิดค่ะ เราเห็นคนอื่นถอดเราไปว่าเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีการอนุโลมแล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละคนแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าถอด แล้วไม่ดูแลตัวเอง ผลที่เกิดอาจจะต้องยอมรับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่า บี สี่ บี ห้า ดูไม่หนักนะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอก อ้อมก็ว่าดูไม่หนัก แต่ก็ให้เลือกก็ไม่เป็น เหมือนเป็นหวัดก็ไม่ได้หนักแต่ก็ไม่เป็น มีหลายอื่น มีโรคอื่นเยอะพอแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จากเท่าที่คุยกับเพื่อนกับรุ่นน้องจากคนที่เป็น รอบนี้พอเป็น บี สี่ บี ห้า จะเจ็บคอค่อนข้างเยอะ แสบคอเจ็บคอ แล้วก็ซึมไปเป็นวันๆอยู่เหมือนกัน ไม่เหมือนตอน บี หนึ่ง บี สอง ที่ตอนนั้นจะดูแบบ อ้าว นี่เป็นแล้วเหรอ อ้าว เมื่อไหร่ไป อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะคะก็ เขายังอยากให้ถ้าเป็นแล้วกักตัว Home Isolation แล้วก็ติดต่อถ้าเกิดต้องใช้ยาอะไรแบบนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น สิบ วัน แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามีหลายที่ทำงาน ที่พอเป็น เจ็ดวันให้มาทำได้แล้ว แปดวันก็พอทำได้แล้ว เข้าใจว่ามันคือการจ้าง มันคือเงิน จ่ายเงินเดือน แต่ถามว่าปลอดภัยไหม ก็เขาออกมาบอกกันอยู่เยอะเหมือนกันนะคะว่ามันยังมีโอกาสแพร่เชื้อได้จนกว่า จะตรวจเหลือขีดเดียว ใช่ไหมคะ แล้วต่อให้เหลือขีดเดียวเขาก็ยังบอกให้มากกว่าเจ็ดวัน บางคนอาจจะบอกว่าแม้ประเทศอื่นเมืองนอกเขาห้าวันเขาออกมาทำงานแล้ว แต่ตอนนี้ตัวเลขเขาก็ดีดกลับมาแล้วนะคะ เวลาเรามีความเป็นไข้เป็นหวัดเราไม่ได้ดีดกลับกันเบอร์นี้นะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นอะ แต่ถ้ามันเลือกไม่ได้ต้องออกก็ดูแลตัวเองให้มาก ถึงเขาจะเบาๆให้เรากับการถอดหน้ากาก แต่ใส่เอาจริงๆป้องกันเราได้มากกว่าใครเลยนะคะ ถ้าเราเจอคนที่เป็นแต่เราใส่ค่อนข้างจะตลอดเวลา ช่วยได้เปอร์เซ็นต์ดีๆค่ะคุณผู้ฟัง ยังไงก็แล้วแต่ดุลยพินิจของคุณนะคะ ดูแลตัวเองมากๆ ดิฉันก็จะดูแลตัวเองค่ะ ดิฉันอยากมาเจอพี่แจ็คพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ